วันที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขอนำส่งการแบ่งปันเกี่ยวกับคัมภีร์เต้าเต๋อจิงบทที่ ห้าสิบสอง และคำอำนวยพรในเดือนแห่งความสมดุล ชั่วชีวิตจึงไม่มีอันตราย คือเพื่อให้เป้าหมายท้ายสุดของชีวิตเป็นจริง ประโยคที่ว่า ชั่วชีวิตจึงไม่มีอันตราย ปรากฏขึ้นในบทที่ สิบหก และบทนี้ซ้ำอีกครั้ง หมายความว่า นี่คือประเด็นที่ต้องให้ความสำคัญมาก ประโยคที่ว่า ชั่วชีวิตจึงไม่มีอันตราย หมายถึงต้องให้เป้าหมายท้ายสุดของชีวิตเป็นจริง คือความอิสระเสรีและสมบูรณ์ ในความเป็นมนุษย์ชอบทำงานใหญ่ สร้างผลงานใหญ่โต ละโมบโลภมาก และความคับแคบที่สำคัญตนว่าถูกต้อง ดังนั้น คนจำนวนมากจึงมักมากในการเสพสุข จมอยู่กับความสุขสบาย ไม่รู้จักรักษาเต๋าในดวงจิต และสั่งสมคุณธรรมให้ชีวิต นี่เป็นเรื่องที่อันตรายมาก เมื่อนั่งบริโภคอย่างเดียว โดยไม่ทำการผลิต สักวันต้องหิวโหยแน่นอน หากไม่คิดแก้ไข สักวันต้องถูกคัดออก วิธีการประสบความสำเร็จที่ง่ายที่สุด มิใช่การกดผู้อื่นลง แต่ต้องทำให้ตนแข็งแกร่งขึ้น วิธีสร้างความปรองดองที่ง่ายที่สุด มิใช่การตีสนิท สร้างความสัมพันธ์ แต่คือการถ่อมตนอ่อนโยน คนเราจะมีความสามารถ ต้องดูว่าเราบรรจุอะไรไว้ในความสามารถ หากบรรจุความเห็นแก่ตัวและความมืดมน จะเป็นความสามารถแบบมาร หากบรรจุแสงสว่างและความเรียบง่าย จะเป็นความสามารถแบบเต๋า สิ่งที่ไม่สอดคล้องกับกฎแห่งวิถีมนุษย์ ย่อมต้องถูกส่วนทั้งหมดผลักไสออก ส่วนสิ่งที่อยู่นอกเหนือวิถีมนุษย์ ย่อมสามารถสร้างความสุขแก่มหาชนได้ นี่คือความเรียบง่ายขจรกระจายเป็นสรรพสิ่ง อริยบุคคลใช้อย่างพลิกแพลงจึงเป็นผู้นำ การฝึกฝนหลอมหล่อ ชั่วชีวิตจึงไม่มีอันตราย มิใช่เรื่องของชั่วชีวิตนี้ แต่เป็นการหลุดพ้นของทุกภพทุกชาติ ชีวิตคือแม่น้ำสายยาว เงื่อนไขก่อนการหลุดพ้น ยามที่ยังมีชีวิตอยู่คือ มีจิตใจที่บรรลุถึงความบริสุทธิ์ และมีคุณธรรมล้ำลึกหนาแน่นสูงสุด เช่นนี้ เมื่อถอดกายสังขาร ซึ่งถือว่าเป็นเสื้อผ้าชุดเก่านี้ออก ไม่ว่าจะเปลี่ยนไปสวมชุดใด ล้วนไม่อาจปกปิดความโชติช่วงชัชวาลของความเป็นเต๋าได้ อาจารย์เจ้าเมี่ยวกัว วันที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เผยแพร่วันที่ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบเก้า